เด้อ ครับเบิ่ง แจ่วบองสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่งของแม่ครับแจ่วบองอิหยังแม่แนะนำแหน่
แจ่วบองใส่หอมแดง
แจ่วบอง
แจ่วบองหอมแดง
หอมแดงเผา เบิ่งไปตามขั้นตอนนะครับ สูตรเพิ่นสูตรใดแล้ว ผมมีหนึ่งปลากินกับคือสิแซ่บแม่
มาจะกระโตก
ตกใช่ไหม แจ่วบองหอมแดง บ่ต้องใส่ข่าบ่แม่แจ่วบอง
บ่
ใส่แต่หอมแดงอย่างเดียว
ใส่แต่หอมแดงอย่างเดียว
กระเทียมดิ
กระเทียมสด
กระเทียมสด
ที่จริงแล้วแม่ก็หอมแดงสดแล้วแต่เก่า มันมีอันใดแม่ นำมันสิบ่
อันใดก็ใส่นั่น
แจ่วหอมแดงมันจะหอมเป็นบ้าน หอมแบบโบราณ
ขาดบ่ได้คือปลาแดก แดกตอน สูตรโบราณอยู่บ่แม่
สูตรโบราณเนาะ
ใช่
ก่อน
หอมแดงสดกับหอมแดงอันใดแซ่บ หอมแดงดิบกับหอมแดงสดแม่
แม่มักสดเนาะ แม่เคยแต่สด บางคนเห็น แม่เห็นไฟว่างจี้ไปค่ะ สดมันสิหอมอยู่ จ้ำน้ำเลยค่ะ หอมเนียนๆ
ใส่หยังก็บอกนะ
เปลี่ยนเป็นปลาร้าปลาร้าเด็ดปลาแดกเขาเฮ็ดเอาเด้อปลาร้าเขา
ฟืน
ปลาร้าบ้านเขา
ปาดฟืน
ปลาคอ
ใส่ฟืนได้น้ำด้วย
ปลาคอเด้อปลาคอปลาดุก
แต่ทานหลายมันเสียง
อืม แซ่บ
ฮะ ไม่เอา
เอากี่กันดังไฟเนาะ
หมดใส่อะไรแม่
ฮอดไหน
มันบ่คือโบราณได้ฟืน
หมดใส่ปลาแดกแล้ว
ฮอดเอาปลาร้าปลาแดกปลาแดกปลาหน้าแม่เบ็ดนี่
แต่เก่าแก่ขอนไฟ แก่ขอน
4 ปีแล้ว แซ่บแซ่บ
แก่ขอนมาไว้เฮียนดังอยู่ตลอด
ตกว่า
ปลาแดกปลาหน้าครับมันจะมีปลาคอปลาเข็ง ปลาหน้า
เบิ่งเด้อแซ่บเด้อ
ซุมื้อฟืนอื่นเขามาฉีดดัง
เดี๋ยวพริกขั่วลงไป
ดังไปยามเฮ็ดกิน โอ้ยมันน่ะว่าไปโบราณใหม่บ่มี ซุมื้อใหม่มันอึดแล้วเขามาสิดังไว้ก็ดอก แต่เก่าขอนสู้กันเลย
ลูกมาหยังลูกหลา
เพลงปั้นออกมาแล้ว
ว่า
เพลงปั้นออกมาอยู่แค่ที่ตะแล่ยายตึงแล้ว
ลูกว่าหยังลูกว่ามีโอ้ยลูกข่อยว่ามีแนวกินนี่
มันสิไปซื้อว่าน
หือ
ซื้อว่านว่าได้กิน
ตับไก่บ่
นะ
ตับไก่
ตับไก่หลายบ่ดีเด้อ งาใส่บ่แม่
อ๋อโอ้ยใส่ตัว งาเทลง
งาขั่วแล้วตำไว้เรียบร้อยแล้ว
เทลง เทลง
ผงชูรสก็สองยี่ห้อครับสูตรยายตึง ยี่ห้อหนึ่งชื่อว่าพัดบ่แม่ ยี่ห้อหนึ่งก็ตราถ้วยแดงธรรมดาครับ
ไม่ลืมหยังบัด
หมดแล้วเอาน้ำปลาบ่
พริกขึ้นหน่อยน้ำปลาใส่แล้ว
ใส่แล้วครับ
โอ้
เค็มอย่าเพิ่งใส่ใส่รสดีบ่
รสดีก็ใส่
นัวขึ้นอีก
เราก็ถือมาไว้อยู่รสดีงั้นไปทางไหน นี่เด้ ถือมาไว้เด้อ
โอ้ยให้มันนอนแป้งอยู่นี่วะ ก็ปั้น
จะไหนจะเข้ม โอ้
เอาครับไปที่นี่
แซ่บก็สู้เฮ็ดบ่จักดอก
แต่ว่าสิแซ่บกว่าซุปเห็ดบ่จักนะครับ แจ่วบองสูตร หอมแดงเผาครับ ถ้าบ่มักเผาเอาสดก็ได้ครับ ใส่ต้นกระเทียมสดๆถ้าบ่มีต้นกระเทียมสดก็ใส่กระเทียมธรรมดาก็ได้สดๆ ตำใส่กันกับตอนปลาแดกปลานาครับ3 ปีแล้วแม่ว่าปลาแดกปลานา สูตรนี้กับสูตรข่าไหนแซ่บแม่ข่าแซ่บกว่าบ่แล้วแต่คนมัก
แม่ก็มักสูตรนี้แหล้ว
มักสูตรนี้บ่
สูตรดั้งเดิมเนาะ
กินกับหยังสูตรนี้กินหยังก็แซ่บคือเก่าบ่
มันก็แซ่บ ห่อไปกินตลาดยามขึ้นรถน่ะ
ว่าสิห่อไปกินตลาดยามไปตลาดห่อไปกิน แล้วก็มีปั้นมานอนเฝ้าอยู่นี่นะเนี่ยนะ มานอนเฝ้าไม่เมี่ยวมาบ่ ใช่ไม่เมี่ยวไม่ใช่ ฮะ มีปิ้งผสมครับ
ใจเรียกหาเฮา
เดี๋ยวจะปลาแดดเดียวมาปิ้งอีก
ใจเรียกหาเฮาสั่น ไปตลาด
ได้ไปตลาดเลย ไอ้ซ่าเขาปั้นแลนออกก่อนที่เห็นก่อนอยู่ <laughs> กลับเป็นว่าน่าจะให้เขาปั้นวิ่งไป จะเห็นได้ถึงก่อนเคยไปอยู่บ่แม่
เคย
แม่นบ่
เออมันเคยไป ตะกี้ไปตลอด
จำมองได้พร้อมบ่
อืม
โอ้เขาจะปล่อยปั้นเอาเสียกจูงคอให้ปั้นแล่นไปซะ บ่จะปึ้งปึ้งมาจักหม้อง
แซ่บแล้ว
ได้แล้วบ่
แซ่บแล้ว
เรียบร้อยครับแจ่วบอง สูตรหอมแดง เด็ดตึงครับหอมแดงครับกระเทียมสด
ไปถ้วยมัน เอาถ้วยมาแม่มันก็จะเผ็ดเลย
แล้วผมก็สิ ตับแตงอีกบ่แม่
โอ้คือหลายแนวจะกินไหวบ่
พอแต่พอแต่ ผมก็สิปิ้งแต่ปลาแห้งนี่โอเคแล้วครับ
อืม
แล้วก็ ปาดลิ้นไหม้ไปกินครับ คน โอเคครับผม เดี๋ยวกันตอนกินนะครับ
ถ้วยมาแม่เลยโอ้ได้แล้วถ้วยน้อยได้แล้ว
สวยหน่อย